สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกันแล้วตอนนี้กันเรากับเราก็จะมาวัดไข้ให้คุณหมอนะคะ ปรับตอน
วันนี้จะเป็นคุณหมอน้ำตาลใช่ไหมคะ
หกโมงเย็นค่ะ จะเป็นคุณหมอค่ะ
สวัสดีนะคะ
ตอนนี้มีคนไข้ชื่อว่าพี่นุชซี่นะคะ แล้วก็
คนไข้ แล้วก็
คุณตัวเล็กค่ะ
พี่ตัวเล็ก
อันนี้เขาก็คุยกันทุกมือเนาะ
เอากับฟอแฟนนอนแล้วน้ำตาลไม่มีเหรอฟอแฟนอะ
อ่าตั้งกล้องให้หน่อยค่ะ ไม่มีค่ะมีแต่แฟนคลับแฟนเพลง
แฟนคลับแฟนเพลง
แฟนเพลงมาสั่นร้องเพลงกับมวน
ก็ดีแล้ว
โอ้โอ้โทรศัพท์พี่นุช
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาออกนี่ไง มันสูงโพดเอาต่ำกว่านี้ เออ นี่ไง ก็ได้อยู่
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ก่อนนิดนึง
เราต้องใส่ไปก่อนนะ
เออ คุณหมอต้องใส่แมสก่อนนะคะ สิกินน้ำทิ้งพี่น้องก็เลยบ่ใส่แมส
นี่ค่ะ
คุณหมอน้ำตาลวันนี้คุณหมอน้ำตาลจะมาวัดไข้แล้วก็วัดความดัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรประหลอดเหรอ
ตลอดวัดไข้ อันนี้ต้องกดกดแล้วก็มาพี่นุ้ยจะเสียบนะคะ
เราต้องกดก่อนนะคะ กดตืดแล้วก็นี่ค่ะ
ปึ๊ดมันขึ้นอย่างเอามาค่ะ
ดูแลแทนพี่ตัวเล็กก็แล้วกัน
<laughs> อันนี้เราก็จะวัดนิ้วนะคะ วัดออกซิเจนในร่างกายนะคะ
อันนี้นะคะมันคืออะไรสักอย่าง
เราจะทำเป็นเวลาเลย เช้าเที่ยงบ่ายสองแล้วก็หกโมงเย็นนะคะ นี่
ก็ตอนกลางคืนไม่อะไรบอก
ก็จะใส่แบบนี้เนาะ แล้วก็กดปุ่ม มันก็จะแหลนรีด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 แบบนี้
แต่ว่าอันอันนี้มันจะทำยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมันมันบ่ค่อยขึ้นนะ
คือยังมัน ไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่
แล้วก็นี่ค่ะที่วัดความดัน
วัดความดัน
<coughs> คือแล้ว
ล่าสุดหายใจหน่อยเก้าสิบหก
ท้ายที่ละ <coughs> กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊เอาขานี้ดีกว่า มันจะขาด ทำไม
โอเคเอาใหม่ แต่อันนี้มันจะไม่แจ้งเตือน
เก้าสิบแปดนะคะ อันนี้เก้าสิบแปดเราก็จะถ่ายรูปไว้แล้วก็ส่งให้คุณหมอนะคะ
ด่วนๆนะคะเดี๋ยวมันหาย
เก้าสิบเก้าแล้ว
ก็จะเป็นสีละของหนูกับเอก
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าจะสิส่งอะไรให้คุณหมอไหมพี่น้อง
อันนี้คือศาสตร์แทนเนาะ
เออมันคือห้องตีตีเนาะ
แต่บางที่ของหนูก็เร็วเด้แบบนี้
นั่น ห้องแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว เท่าเด็กเท่าไหร่สามสิบหกนะคะสามสิบหก
เกือบไข่แล้วอีกสิบ
อุ้ยเยอะแยะ
กด
สามสิบหกนะคะ
ไปแล้วก็นี่ค่ะ
วัดความดันนะคะ เราจะวัดความดันกัน
รู้จะเป็นคุณหมอเองมือนี้
เมื่อนี้ซื้อมาเครื่องวัดความดันมันจะมีปัญหาเลย พี่เอวัดรอบนึงอ่ะ ได้ร้อยแปดสิบรอบได้ร้อยแปดซื้อๆที่เสื้อไหนกันเนี่ย อันนี้คุณหมอน้ำตาลนะคะ
มันตึงไปค่ะ
ถึงแล้วได้แล้วปิดเลย เออโอเค บีบแขนแบบแห้งหน่อยด้วยนี่
แล้วก็กด
แล้วก็กด
โอ้ แบบแห้งอีหลีกดหนึ่งครั้ง
มันก็ขึ้นแล้วมันศูนย์ศูนย์เออขึ้นแล้วนี่พอแล้ว
อ๋อ
เอามันดับแล้ว
เอาเหรอ
กดใหม่ปึ๊บ นี่ขึ้นแล้ว
อ๋อ
มันก็จะบีบแขนเฮาเนาะ
มีแบบโอ้ยตกใจเบิด
เสียงสาวร้องเพลงออกไปฮอดข้างนอก
ตกใจพี่
หนูเหรอ
นูสี่ตัวหลอกมาหัน
พี่เอเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะวัดความดันให้พี่เอ
อืมสาวอัน
มื้อเช้าพี่เอวัดความดันได้ร้อยแปดสิบเทื่อที่สองได้ร้อยแปด <laughs> บ่ทอกันเลย
ร้อยแปดสิบแปดว่าต้องไม่เห็นหนูเลยเนาะ
ก็ห่างกันโพด
เตรียมตัวถ่ายรูปเลยค่ะ
ป๊าดคือบีบคักแท้
อุ้ยฟ้าสองร้อยยังขึ้นหลายเลย
บ่แม่นมันสิไหลขึ้นมาอยู่
บอแต่คนหนูไม่เคยหาสองร้อยเลยเด้
มันบ่ทันคายบ่
อีหลีแล้วแต่มันอันนี้มันบีบแรงคือลมมันแสดงว่าลมมันแรงเด้นี่พี่เอ
ดีเพียง
ของหนูบ่เคยฟ้า
ก็มันคือบีบแรงแท้บุ
คือคือหลายเถอะหนูบ่เคยมาสองร้อยเถื่อบ่เคยแลนมาสองร้อยเถื่อ
อีหลีคือกันอันเทื่อแรกเด้นี่
วู้
บุญ
ป๊าดร้อยห้าสิบหกพี่เอเบิ่ง
บ่บ่แม่นแล้วนี่บ่แม่นแล้วนี่
ฮะ
บ่แม่นแล้ว
ร้อยห้าสิบหก
เดี๋ยวเราต้องตรวจใหม่อีกสักพัก ลองหนีแขนพี่เอเบิ่งเอา
เอาเบิ่งหนูเด้อ
เอาสิ
เตรียมตัวถ่ายรูปให้หนูหน่อยนะ
ก็เอาแขนหนูเข้าไปก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าหรือว่าพี่เอไม่ได้สวัสดีนะ แค่หนูยังจะยังหน่อยแล้ว คันของหนูหกสิบเพชรจังเลย
อืมเบิ่งเด้อของน้ำตาลเท่าไหร่
โอ้ยมันมันบีบแห้งอ่ะแบบบีบ
มันบีบแห้งแล้วพี่เอเนาะตั้งแต่มื้อนี้แหละเนาะ
เนี่ย
บางที่ พอทนได้อยู่เลย อ๋อจะมีแล้วทนได้ละอ๋อ
อืมอืมอืม บ่ทอของพี่นุชดอก
เอ อ เออ
โอ้ยฮอดสองร้อยคือกันเด้อ
เออเจ็บหลายป้าคือเจ็บแท้
เห็นบ่ บีบมาคักจนเลือดห่อจนแขนห่อเลือด
เมื่อนี้มัน มันมันบีบแห้งกว่าปกติอ่ะ
ไปเอาเครื่องเงินมา
ไปเอาเครื่องอื่นมาเนาะ
มื้อเช้านุ่นคือย่างไปเปลี่ยนแล้วว่าจะเอาได้
อืม มื้อเช้าบ่ได้ไปเปลี่ยน
พี่หนูหนูขอฝากให้นะจ๊ะถ่ายคลิปอยู่
มันไม่เอาหรอกตอนนี้น่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันสิขึ้นบ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบของน้ำตาล มันขึ้นสองร้อยนี่ เราไปเอาเครื่องใหม่บ่นั่นขึ้น error ซ้ำ
เอาอีหยังอ่ะ
ไปเปลี่ยนใหม่เอาสอนมาไว้ไปนั่งเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนได้ไหนอ่ะ
เปลี่ยนเขาอะไปเปลี่ยนเอาอันไปไว้
มันมีหมองเปลี่ยนอยู่แมันบ่
แม่นมันมีหลายเครื่องอยู่
อ๋อ มันคือเปลี่ยน
พี่น้องนี่ล่ะลางเทื่อมันก็ทานอ่อนลางเทื่อมันก็แบตเบิดอิหยังจั่งซี้แหม
อุ้ย
เราต้องเช็กได้ดีนะคะ
เปิดบ่
พี่เอกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อุ้ยไหลเหรอ
บ่ทันเห็นดอกกินอยู่
อยู่ตรงโซนกลางอ่ะหาดู กินน้ำขิงนะคะพี่น้อง พี่เอวัดไปนี่นิว
โอ้
ไข่ได้สามสิบหกเปะน้ำหนด
สามหกปี
อืม
ติ๊กตอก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 
ได้ไหม
นี่แค่อันเดียว
เออก็อันนี้แหละ
แป๊บพี่นุกซี่ก่อนเครื่องมา
เบิ่งแน่พี่น้องแขนจนห่อเลือดบางหันน่ะ
อันนี้สิว่าบีจนแขนเท่าเหลือนิดเดียว
ไม่รู้มันทางถือทางมันนี่เอาทางนี้มา <coughs> นี่ พอ
บีบให้เบาๆเด้อ
โอเค มันจะขึ้นอยู่กับเครื่องมันบ่เกี่ยวกับหนูค่ะ
อยากรู้ว่าเครื่องมันบีบแห้งเนาะ
โอเค พอแค่นี้กดบัดนี้
โอเค
มันเนื้อที่ขึ้นตรงไหนขึ้นแล้วนี่
เอา
ของพี่เอขึ้นแล้วเก้าสิบแปด
มันคือสาแท้
เก้าสิบแปดของพี่เอนะ
เอาคือสาแท้ สาบ่หรือว่าไง
บีบแห้งแล้ว
วัดไข้
นะคะบ่
ร้อยห้าสิบละร้อยหกสิบเจ็ดสิบ นี่ขั้นปกติหอดแปดสิบก็แลนลงแล้ว บุจีนมันสองร้อยกว่า
เมื่อกี้นี่สองร้อย
เออ ปวดเข่าเยอะ
นี่ร้อยยี่สิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ขึ้น reset ขึ้นหรือยังยังไม่ขึ้น นี่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ถูกต้อง
ของหนูบ้าง
เอาถ่ายมา โอเคร้อยยี่สิบห้า
โอเค อันนี้วัดหรือยังอะ
อันนี้วัดแล้วของพี่นุชได้เก้าสิบเก้า อ่ะเอาน้ำตาลมาทีนี้
ห้าเจ็บสันเมื่อกี้ป่ะ
บัว
โอเคดีดี ใครได้เครื่องนั้นไปกันขอชม
ฮะ
โอเคนะคะดูของหนู
อืมเดี๋ยวขึ้น
พ่อต้องเก่งแขนก่อน
บัวปล่อยธรรมดา
แต่อันนี้มันมันมันหลีบหัดเนาะ
มันบีบซ่าขึ้นอยู่นี่
โอ้ยก็บีบเพลงอยู่เด้อ
ว่าไม่แรงเท่าอันเมื่อกี้เด้อ
เอออ๋อเจ็บเจ็บ
นี่มันแรงลงเลยเห็นปะ
เสียงเอียงอ่ะ
เสียงพี่เอประหลอดประหลอด
พี่เออ่ะไม่สนใจปลาร้าเลย ฝากท่าให้หน่อย
ของน้ำตาลเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกของหนูอ่ะ
ป้าอ่ะเมื่อกี้ต้องบอกวันเมื่อกี้นี้หายไปเลยหายไปกับตา
ร้อยสิบหกของน้ำตาล
โอเคค่ะ
มามาเนี่ย
เอสาวแนว
สี่ปั่นจักรยานอยู่พี่น้องอีกหน่อย
คุณหมอ
นะ
คุณหมอจบจากโรงพยาบาลไหนมาคะมาค่ะ
โรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ
เอาไปวัดให้พี่เอ
จบจากไทยนะคะ ไอ้
โอ้ย
พยาบาลก็ได้ โอ้ย
โอแม่นดีขีดตัว ยังไม่ได้กดอยู่
ไฟจอด
ทุกคนไข่
ไฟจอด
ใช่แล้วเหรอ
ไฟแล้ว
พี่เอได้ไหม
เออ
สามสิบหกจุดสี่ หนูวัดไข่ก่อนจ้า
คนดูสามสิบ
อ้า
แล้ว
หก
ไฟช็อต
ก็วัดอันนี้นะคะ
เดี๋ยวส่งให้คุณหมอก่อนนะคะ
ฝากส่งให้หนูด้วยนะคะ
ไม่ส่งให้กันไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าส่งในแชทหนูด้วย
อ๋อ
ไฟช็อตอ้า อ้อยอ้อย
คือลงเร็วแท้
หมอน้ำตาลหัดจังไหนนี่
ดูยังบ่เกี่ยว
โอ้ย
ได้สามสิบหกจุดศูนย์
เอาน้ำตาลนั่น บ่ได้ผล
ปัสสาวะสี่ครั้ง
เอา บ่เกี่ยว
อุจจาระสองครั้ง ขี่สองเทือนะคะพี่น้อง
เอาไม่ดู ไข่หนูสี่สิบสี่ฝากหนูฝากไข่
อือ
ฝากท้าย
โอ้เดี๋ยวเถอะ นั่นล่ะ
อุ้ยนิ้วกระได
เอาขึ้นมา อ๋อคืออีหาเอาหน้ามันนี่เนี่ย
ขอนั่นไง
มันคือบ่เห็น เห็นอยู่บ่
ได้ยังคะอันนี้คุณหมอกำลังอันนี้กัน
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ด
นะคะ
ขอแน่
เก้าสิบเจ็ดฝากท้ายนี้
อ้วน
ครับ
ขอ
สามสี่จุดสี่
ขอเงินจักบาท
สามสี่จุดสี่
ขอหยัง
อันนี้นำท้ายเลยจ้ะ
รหัสเฟซนี่มันออก
รหัสหยังเกาะ
รหัสเฟซ
รหัสเฟซไผ
เอ
เอาโทรออกของฉันซะบ่
มันเด้งออก
เอา อืมบ่ได้เข้า Facebook เราเด้เนาะ
หนูวัดเสร็จแล้วนะคะ
เร็วแต่กี้มันกินได้อยู่
พี่เอเล่ก็วัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
บ่สิพิมพ์ให้
บ่อันนี้มันบ่แล้ว มันขึ้นอีลบห้า
เอาไหม ทุกคนตรวจได้เหมือน ค่ะคลิปนี้อ่ะขอจบขอจบแต่เพียงสำนี้จ้ะขอลาไปก่อนตอนนี้ก็พี่เอกันนะสงสารก็
เออ
เพราะว่ามัน
สามรอบละ
ยังบ่เห็นงาน
เอาคือได้หลายรอบแท้
มันขึ้นอีห้าไหม
โอ้มันเออเลย
มันมีเครื่องเดียวนะเปลี่ยนไม่ไม่มีอีกแล้ว
เลยเออ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกะ
กด subscribe
ว่ามีอหย่างไทยอีหลีจะ วัดกันไปกันมาอย่างนี้นะ
โอเคนะคะฝากกดไลค์กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า